งานดับเพลิงและงานกู้ภัยต้องทำงานแข่งกับเวลา อุปกรณ์ต้องครบ วันนี้เราได้รวบรวมสุดยอดรถดับเพลิง เทคโนโลยีล่าสุดที่ช่วยให้การควบคุมไฟเป็นไปได้อย่างฉับไวและมีประสิทธิภาพกับ สี่ สุดยอดรถดับเพลิงแห่งอนาคต แบบโคตรลุย ตะลุยทุกพื้นที่จากทั่วโลกตอนที่หนึ่ง เฟลิก แปดคูณแปด ไททัน รถดับเพลิงอากาศยานขนาดใหญ่จากบริษัทวิสประเทศโปแลนด์ ระบบขับเคลื่อน แปด ล้อ เครื่องยนต์ดีเซล สอง เครื่องยนต์ ให้กำลังรวมกัน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ แรงม้า รวมอุปกรณ์ต่างๆครบครัน จัดวางอย่างเป็นระบบ เพื่อการทำงานที่สะดวก และมีประสิทธิภาพ ห้องโดยสารออกแบบมาเพื่อนักดับเพลิงโดยเฉพาะ จอแสดงผลระบบต่างๆ พร้อมควบคุมด้วยจอยสติ๊ก อัตราแรงฉีดสูง หนึ่งหมื่น ลิตรต่อนาที ที่แรงดัน สิบ บาร์แขนเจาะทรงพลัง เจาะทะลุผ่านแผ่นโลหะ เพื่อดับเพลิงในห้องโดยสารได้ทันเวลา หากเปิดประตูไม่ได้ ถังน้ำจุ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตร ถังโฟมอีก หนึ่งพันหกร้อย ลิตร พร้อมระบบผสมโฟม ปรับอัตราส่วนได้ตามต้องการ คล่องตัว วงเลี้ยวแคบ แกนดับเพลิงยืดได้ถึง ยี่สิบ เมตร ฉีดน้ำได้ไกลสูงสุด เจ็ดสิบห้า เมตร สนใจติดต่อ Entech Industrial Solution จำกัด ไอ ดี ไลน์ แอท เอ็นเทค โรเซนบาวเวอร์ เดอะไทกอน จากบริษัทโรเซนบาวเวอร์ ประเทศออสเตรีย รถดับเพลิงขนาดใหญ่ สำหรับทุกสภาพแวดล้อม เครื่องยนต์ เจ็ดร้อย แรงม้าจากวอลโว่ บนเชสซีแบบ off-road ของรถบรรทุก TATRA จากสาธารณรัฐเช็ก ไปได้ทั้งทะเลทราย ทุนดรา อาร์กติก เฟืองท้ายและเพลาแบบพิเศษ ทำงานแยกกันได้อย่างอิสระ ถังดับเพลิงขนาด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ลิตร ถังโฟมขนาด สามพันห้าร้อย ลิตร ติดตั้งปั๊มแรงดูดสูง หนึ่งหมื่น ลิตรต่อนาที และดูดโฟม หนึ่งพันสองร้อย ลิตรต่อนาที หัวฉีดน้ำทรงพลังสองหัว ฉีดได้ไกลถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร พร้อมหัวฉีดหน้ารถ ข้อมูลเพิ่มเติมที่ Facebook Fanpage Rosenbauer Group นาฟโก Falcon สี่ และ Falcon หก รถดับเพลิงและกู้ภัยรุ่นใหม่ขนาดใหญ่ในภารกิจฉุกเฉิน มาตรฐาน ไอ เค โอ จาก ยู เอ อี ทำจากโพลีเอสเตอร์เสริมใยแก้ว กันไฟและกันความร้อน เครื่องยนต์ดีเซล เจ็ดร้อย แรงม้า เร่ง ศูนย์ถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลา สามสิบ วินาที ถังเก็บน้ำ หนึ่งหมื่นสามพัน ลิตร ถังเก็บโฟม หนึ่งพันห้าร้อย ลิตร ปั๊มดับเพลิงแรงดันสูง หนึ่งหมื่น ลิตรต่อนาทีที่ สิบ บาร์ หัวดับเพลิงฉีดน้ำได้ไกลถึง เก้าสิบ เมตร ระบบผสมน้ำกับโฟม หรือฉีดน้ำอย่างเดียวก็ได้ และรุ่นใหม่ล่าสุด Falcon แปด ระบบขับเคลื่อน แปด ล้อ เครื่องยนต์ดีเซล เก้าร้อย แรงม้า ถังเก็บน้ำ หนึ่งหมื่นหกพัน ลิตร สนใจข้อมูลเพิ่มเติมที่ nafco ดอท คอม สแลช ยู เอ อี มากิลุส ซูเปอร์ดราก้อน เอ็กซ์ แปด จากบริษัท มากิลุส จี เอ็ม บี เอช ประเทศเยอรมนี รถดับเพลิงสนามบิน สุดยอดเทคโนโลยีการดับเพลิง จุนักดับเพลิงได้ สี่ คน ระบบขับเคลื่อน แปด ล้อ เครื่องยนต์ดีเซล สอง เครื่องยนต์ ให้กำลัง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริษัทยักษ์ใหญ่แห่งนี้ รับประกันประสิทธิภาพ และความน่าเชื่อถือสูงสุด ในกรณีฉุกเฉิน เพราะเสี้ยววินาทีสามารถตัดสินระหว่างความเป็นและความตายบนรันเวย์ได้ อัตราการฉีด เจ็ดพัน ลิตรต่อนาที ที่แรงดัน สิบหก บาร์ ถังน้ำจุสูงสุด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ลิตร สนใจข้อมูลเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มากิลุส ดอท คอม ในช่วงนานาสาระ โดรนดับเพลิง นวัตกรรมสู้อัคคีภัยที่ช่วยลดความเสี่ยงให้กับนักผจญเพลิง จะเป็นอย่างไรนั้น ไปชมกันเลยครับ การใช้โดรนในภารกิจดับเพลิง ถือเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้การดับเพลิงทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดการสูญเสียชีวิตของนักผจญเพลิง และผู้ประสบภัย เพราะโดรนนั้นเคลื่อนย้ายง่าย เข้าถึงจุดเกิดเหตุได้ฉับไว ไม่ว่าจะเป็นไฟป่า ไฟไหม้อาคารสูง ยังสามารถสำรวจจุดเกิดเหตุ หาตำแหน่งผู้ประสบภัย ขนส่งอุปกรณ์ หรือเครื่องมือในการปฏิบัติการได้อย่างตรงจุด โดรนดับเพลิงรุ่น สองหนึ่งหก เอฟ จากบริษัทอี้หัง ประเทศจีน ที่เขาได้เคลมว่า นี่คืออากาศยานดับเพลิงที่บรรทุกน้ำหนักได้มากที่สุดรายแรกของโลก สามารถบรรทุกโฟมดับเพลิงได้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร พร้อมเลเซอร์ชี้เป้า และอุปกรณ์ตัดถ่างหน้าต่าง พร้อมหัวฉีดน้ำแรงดันสูง สิบ เมตร จะขายปลีกในราคาลำละ สามแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เก้าจุดเก้า ล้านบาท เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวในวันนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ถึง หกพัน ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ ได้เลยครับ ครับ ไอ้หนุ่มเสื้อตะข่าย ไอ้หนุ่มเสื้อตะข่ายเอ้ย รูปหล่อนะเราไอ้หนุ่มเสื้อตะข่าย
มามามาเอ้า